สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาดูบรรยากาศ ทั่วๆไปของ Lee Garden Walking Street นะครับที่หาดใหญ่ ซึ่งก็เป็นถนนคนเดิน อยู่กลางใจเมืองหาดใหญ่แล้วก็อยู่ติดกับโรงแรมลีการ์เด้นนะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของหาดใหญ่นะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับก็คือสองข้างทางที่จะมาจุดนัดพบเนี่ยนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยร้านนวดนะครับก็คือทั้งแถบเลยนะฮะนวดเท้านวด ตัวนวดไทยนวดน้ำมันนวด oil นะครับนวดไหล่บ่าคอบ่าไหล่นะครับพร้อม นะครับมี ราคาก็อยู่ประมาณชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับส่วนตรงนี้นะครับข้างโรงแรมก็เป็นของกินนะครับของกิน ก็ มีโต๊ะให้นั่งกินเลยนะฮะก็ทำแต่ละอย่างนะครับแต่ละเมนูทำน่ากินนะครับ ร้านนี้ก็น้ำผลไม้ ร้านนี้ก็ขนมหวานนะครับ ส่วนร้านข้างหน้านู้นนะครับก็เป็น Baby Crab นะครับเป็นปู ตัวเล็กๆนะครับชุบแป้งทอดนะครับ ก็มีหลายรสนะมีรสต้มยำมีรสอื่นๆมากมายนะครับ ตรงนี้ก็ซูชินะครับ ส่วนสินค้าอื่นๆนะครับเสื้อผ้าก็ กางเกงช้างนะครับเป็นที่นิยม ผมเคยมาที่นี่นะครับเคยมาเดินที่นี่ก็นับว่าหลายครั้งนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน อยู่สิงคโปร์นะครับเวลาทุกครั้งที่ เดินทางด้วยรถบัสนะครับจากสิงคโปร์มาหาดใหญ่แล้วก็มาต่อรถไฟที่ชุมทางหาดใหญ่ขึ้นกรุงเทพเนี่ย ก็จะแวะที่นี่นะครับค้างคืนที่นี่นะครับบางครั้งขี้เกียจบินก็จะใช้วิธีนั่งรถแทนนะครับใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ อ่า ก็ดีนะให้ความรู้สึกที่ดีเพราะว่า บางตอนนั้นเจอปัญหาไอ้เครื่องบินตกหลุมอากาศนะครับก็เกิดอาการกลัว กลัวการนั่งเครื่องไปพักหนึ่งก็เวลาเดินทางกลับบ้านก็ใช้วิธีนั่งรถนะครับก็ กินเวลาสองวันนะฮะ จากสิงคโปร์ถึงกรุงเทพ เพราะนั้นเวลามาถึงหาดใหญ่บางทีก็แวะค้างคืนที่นี่นะครับก่อนที่จะเดินทางต่อแล้วก็มาเดินเที่ยวที่นี่ สำหรับบรรยากาศทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ย่อมๆนะฮะเป็นตลาดย่อมๆของกินย่อมๆนะครับ แต่ว่า ได้รับความนิยมจากต่างชาติพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษามาเลได้ พูดภาษาจีนได้นะครับ พูดภาษาจีนภาษามาเลได้ เส้นนี้ทั้งเส้นนะฮะก็จะมีถนนคนเดินนะฮะเป็นถนนคนเดิน แต่ว่าคลิปนี้นะครับจะให้ดูเฉพาะ บริเวณที่ขายของกินนะครับ ตรงนี้ก็ไฟดับนะครับ มืดไปนิดหนึ่ง นี่ก็หอยนางรมนะครับ ตัวใหญ่เลย บึบบั่มเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลา เราฟังเสียงคนพูดนะครับ เราก็จะได้ยินบ่อยนะครับ อีไปเหลียงไปนะครับ อีไปก็หนึ่งร้อยเหลียงไปก็สองร้อยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือกุ้งนะ สำหรับผมนะครับวันนี้นะครับก็ขึ้นมาจาก แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลนะครับ ก็มานอนพักที่สงขลาคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็บินกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ตอนเช้า ก็มีเวลาว่างนะครับ ก็เลยนั่งรถสองแถวมาเที่ยวในตัวเมืองหาดใหญ่ แล้วก็มาหาอะไรกินนะครับ ซึ่งเดี๋ยว จบจากนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวหาโต๊ะ
ก็คิดว่าจะไปหา กระเพาะปลาน้ำแดงกับ หูฉลามกับรังนกกินนะครับ เพราะว่าถนนเส้นด้านหลังที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ในซอย ก็จะเต็มไปด้วยร้านหูฉลามแล้วก็รังนกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะ ไปหาอะไรกินก่อนกลับบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาถึง เกือบจะครบรอบนะครับ ก็เดินมาเกือบจะครบรอบ พาเดินดูเกือบจะครบรอบ เพราะนั้นก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ